ม็อบเขมรพร้อมบุกหลังล้มทั้งยืนรอบ 2 ลูกค้าฮุยวันเพย์ในกัมพูชาถอนเงินสดไม่ได้ แบงก์หนีเอาตัวรอดประกาศงดทำการชั่วคราว 1 เดือน ทำคนเขมรระส่ำไปแล้วรอบนึงยังไม่พอตอนนี้คนเขมรค่ะกำลังเผชิญความยากลำบากเป็นครั้งที่ 2 โดยก่อนหน้านี้กระทรวงการคลังสหรัฐและกระทรวงการต่างประเทศสหราชอาณาจักรได้ประกาศมาตรการคว่ำบาตรเฉินจื้อหรือวินเซนและบริษัท Prince Holding Group จากข้อกล่าวหาเป็นหนึ่งในเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติที่ฉ้อโกงเหยื่อทั่วโลกและแสวงหาประโยชน์จากแรงงานที่ถูกค้ามนุษย์ทั่วอาเซียนเมื่อวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยมีธนาคาร PrinceBank เป็นหนึ่งในกลุ่มธุรกิจของ PrinceGroup นั้น ต่อมาทางด้านธนาคารกลางกัมพูชาระบุว่ากำลังใช้ทุกมาตรการที่จำเป็นเพื่อรับประกันว่าปฏิบัติการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบัญชีของลูกค้าจะเป็นไปตามปกติโดยเฉพาะความปลอดภัยในเงินของลูกค้า แต่จากสถานการณ์ที่ชาวบ้านไปยืนต่อคิวกันหน้าแบงก์ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาก็เป็นหลักฐานยืนยันได้ว่าแบงก์ของ PrinceGroup ถังแตกชาวบ้านสับสนว่าในเมื่อธนาคารบอกว่ามีเงินพอมีสภาพคล่องแต่ทำไมไม่ให้พวกเราถอนเงินออกมาถ้ามีเงินจริงต้องให้พวกเราทำธุรกรรมได้ก่อนหน้านี้ก็มีผู้ใช้บริการจำนวนมากต่างอวยว่า PrinceBank มีดอกเบี้ยให้สูงกว่าธนาคารอื่นมีประกันอุบัติเหตุประกันสุขภาพด้วยแต่ว่าพอแบงก์ล้มคนเขมรก็เหมือนล้มทั้งยืนไปด้วยเพราะจู่ๆสิทธิดังกล่าวที่เคยได้ก็ถูกธนาคารระงับบริการกระทันหันค่ะขณะที่ล่าสุดค่ะคีรีโพสต์นะคะสื่อกัมพูชาเนี่ยก็รายงานว่าหลังจากฮุยวันเพย์ค่ะแพลตฟอร์มการชำระเงินดิจิทัลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้เปลี่ยนชื่อเป็น HPay อย่างเงียบๆไปไม่กี่วันก่อนผู้ใช้จำนวนมากก็เริ่มเดินทางไปที่สำนักงานบริษัทบนถนนโรดมกรุงพนมเปญตั้งแต่วันศุกร์เพื่อหาคำตอบว่าเหตุใดการถอนเงินจึงล่าช้าต่อมาเช้าวันจันทร์ที่ 1 ธันวาคมค่ะประชาชนหลายร้อยคนส่วนใหญ่ก็เป็นชาวจีนชาวกัมพูชาและชาวแอฟริกันเดินทางไปถอนเงินสดแต่ก็ต้องผิดหวังเมื่อพบว่าสำนักงานปิดทำการสอบถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยด้านนอกอาคารได้รับการยืนยันว่าบริษัทประกาศระงับดำเนินงานเป็นเวลา 1 เดือนเพื่อปรับโครงสร้างปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ลูกค้าชาวกัมพูชารายหนึ่งซึ่งพยายามถอนเงินมาตั้งแต่เช้าบ่นว่าปัญหาคือบริษัทขาดสภาพคล่องทางการเงินอย่างหนักจากเดิมเคยถอนได้วันละ 20,000 ดอลลาร์สหรัฐลดเหลือ 2,000 ดอลลาร์สหรัฐและ 1,000 ดอลลาร์สหรัฐจนขณะนี้ก็ถอนไม่ได้เลยขณะที่เขายังมีเงินในกระเป๋าฮุยวันค้างอยู่ประมาณ 100,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ 3,200,000 บาทเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการลูกค้าแจ้งว่าบริษัทมีสภาพคล่องเหลืออยู่เพียง 3 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นหรือว่าประมาณ 96 ล้านบาทลูกค้าอีกรายซึ่งเป็นชาวต่างชาติกล่าวว่าเงิน 11,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราว 350,000 บาทในบัญชีของเขาไม่สามารถถอนออกมาได้และปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติม ประกาศที่ติดอยู่บนรูปปั้นแพนด้าพลาสติกด้านนอกอาคารซึ่งเป็นมาสคอตของฮุยวันเปค่ะระบุว่าเนื่องจากสภาพแวดล้อมทางการตลาดภายนอกปัญหาการดำเนินงานและกระแสเงินสดตึงตัวบริษัทจึงไม่สามารถชำระเงินได้ทันเวลาเพื่อให้มั่นใจว่าการดำเนินงานจะมีเสถียรภาพและมั่นคงจึงขอระงับบริการเป็นการชั่วคราวเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2568 และคาดว่าจะกลับมาให้บริการอีกครั้งในวันที่ 5 มกราคม 2569 แต่ลูกค้าหลายรายยังไม่แน่ใจว่าจะสามารถถอนเงินได้หรือไม่เมื่อสิ้นสุดระยะเวลาดังกล่าว ทั้งนี้หลายปีก่อนค่ะ FinCEN กำหนดให้ฮุยวันกรุ๊ปซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ในกัมพูชาเป็นสถาบันการเงินที่น่าวิตกด้านการฟอกเงินแพลตฟอร์มดังกล่าวถูกกล่าวหาว่าอำนวยความสะดวกในการทำธุรกรรมคริปโตผิดกฎหมายครั้งใหญ่ที่สุดเชื่อมโยงการโจรกรรมทางไซเบอร์ในเกาหลีเหนือและการหลอกลวงสกุลเงินดิจิทัลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย งานนี้ก็อาจจะได้เห็นคนเขมรออกมารวมตัวประท้วงเดือดหน้าแบงก์อีกครั้งแน่นอนแม้ว่าเรื่องสแกมเมอร์กระแสจะเงียบลงไปบ้างแล้วนะคะแต่ก็มีรายงานเช่นกันว่าเกาหลีใต้ยังไม่หยุดแค่นี้ตั้งใจถอนรากถอนโคนเขมรทุกช่องทางเร่งสืบแหล่งเงินที่เจ้าพ่อสแกมเมอร์นำไปฟอกเอาไว้และก็พยายามจะยึดทรัพย์ให้ได้มากที่สุดค่ะ